ข้ารู้สึกเสียใจที่ข้าได้ยินว่าเด็กคนนี้จะรักษาให้หายขาดไม่ได้ ท่านพูดถึงเรื่องอะไร ท่านไม่รู้เหรอว่าข้าเป็นใคร ถึงแม้ความตายจะมาถึงเด็กคนนี้ ข้าก็ไม่อนุญาตหรอก ท่านอาจารย์ ท่านหมายความว่ายังไง ที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ข้าแค่ล้อเล่น ท่านเอากระดาษมาจดสูตรยาข้าไว้สิ ครับท่านอาจารย์ ผสมยี่หร่าดำ4 เม็ด ต้นขิง3 ต้น อีฟิริน5 ใบ ผลเบอร์รี่รสขม7 ลูก แล้วก็ ต้ม1 ชั่วโมง ท่านอาจารย์ ข้ายังไม่เคยพบวิธีรักษาโรคนี้เลย ท่านเคยศึกษามาก่อนงั้นหรือ จะเป็นเยี่ยงนั้นได้อย่างไร อันที่จริงข้าคิดสูตรนี้มาจากใจข้า เอ๊ะ ไม่ได้ล้อข้าเล่นใช่ไหมเนี่ย ถ้าเด็กคนนี้ตายเพราะข้าเชื่อคนคนนี้ แล้วข้าจะทำอย่างไร ลูกรักของแม่ ธัญญานะจ๊ะ คนคนนี้จะรักษาเด็กคนนี้ให้หายขาดได้จริงเหรอ ขนาดหมอรี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลย เด็กคนนี้อาจจะตายก็ได้นะ เอ๊ะ เขารู้สึกตัวแล้วเหรอ ท่านแม่ เป็นยังไงบ้างลูกรักของแม่ เขาตื่นแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ท่านช่วยชีวิตลูกชายของข้าไว้ แม้ข้าจะขอบคุณยังไงมันก็ยังไม่เพียงพอ ข้าจะคุกเข่าให้ท่าน แล้วข้าจะกตัญญูท่านไปตลอดชีวิต อย่าเลย นี่เป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้ว เจ้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้ ท่านหมอใจดีมากเลย แล้วก็ไม่ธรรมดาอีกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่เป็นเรื่องที่สุดยอดมาก เป็นหมอทั้งที่อายุยังน้อย เขาเป็นผู้ช่วยให้รอดชีวิตของทุกๆคน เขาดูหล่อมากเลย ท่านหมอ ข้ารู้สึกแน่นอกยังไงไม่รู้ มาตรวจตอนนี้ได้ไหม เอ๊ะ ท่านหมอ ข้าก็รู้สึกเวียนหัว ท่านหมอช่วยรักษาข้าได้ไหม หรือไปที่บ้านของข้าตอนนี้ ท่านหมอ ข้าเองก็รู้สึกปวดท้อง ท่านหมอรักษาข้าได้ไหม ข้าเกือบลืมไปเลยว่าข้ามีงานต้องทำ งั้นข้าขอตัวไปก่อนนะ ช้าก่อนท่าน ท่านอาจารย์โปรดบอกชื่อของท่านให้ข้ารู้ได้หรือไม่ ข้าชื่อหยางเฉิน ถ้าท่านอยากเจอข้าไปหาข้าที่ตระกูลหยาง ฝูกุยเจ้าไปเตรียมเงินให้พร้อม พรุ่งนี้ข้าจะไปหาตระกูลหยาง ครับ หมอรี ถ้าด้วยความช่วยเหลือจากท่านอาจารย์หยางเฉิน ความสามารถในการรักษาของข้าจะต้องสูงขึ้นเป็นแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าณ ตระกูลหยาง ข้าละสงสัยจริงๆว่าทำไมสาวๆตอนนี้ถึงได้โจมตีเก่งยิ่งนัก ไม่เหมือนกับ 80,000 ปีก่อนเลย อย่าทำแบบนี้สิที่รัก เดี๋ยวคนอื่นก็มาเห็นเข้าหรอก เอ๊ะ ไม่ต้องไปกลัว ไม่มีใครกล้ามาแอบดูพวกเราหรอก จริงเหรอคะ ชิ พวกไร้ยางอาย หือ หยางเฉินข้าจะมาเตือนเจ้า พรุ่งนี้จะมีการประลองของตระกูลรี่ การประลอง ใช่ สำหรับผู้ชนะการประลองจะได้รับการสนับสนุนของตระกูลอย่างเต็มที่ และรางวัลอื่นๆอีก และสำหรับผู้ที่พ่ายแพ้จะได้ย้ายไปเป็นคนรับใช้อยู่ตระกูลสาขาที่บ้านนอกตลอดชีวิต ข้าต้องเข้าร่วมการประลองหรือเปล่า เจ้าโง่หรือเปล่า เจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งในตระกูลเหมือนกัน เจ้าก็ต้องเข้าร่วมด้วย งั้นเหรอ งั้นข้าจะไปแล้วกัน ช้าก่อน ไม่ใช่ว่าเจ้าอ่อนแออยู่ไม่ใช่หรือ หยางเฉินด้วยความสามารถของเจ้า ข้าว่ามันก็ดีแล้วนะ ที่เจ้าจะเป็นคนรับใช้ของตระกูลสาขาที่บ้านนอก แล้วแต่งงานกับหญิงสาวใช้เวลาทำฟาร์มที่นั่นด้วยกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณสำหรับการแนะนำนะ ข้าว่าเจ้าไม่ต้องสนใจข้าหรอก ไปสนใจตัวเจ้าเองก่อนดีไหม รอก่อนเถอะ แล้วเจ้าจะเสียใจ ที่รักไม่ต้องไปสนใจไอ้ขยะนั่นหรอก เจ้าก็พูดถูกที่รัก งั้นเรามาต่อกันเถอะ การประลองในวันพรุ่งนี้ข้าควรจะใช้เทคนิคตาเปล่าและต้องใช้ยานี้ สมุนไพรมานี่ วิญญาณไฟจงมา เม็ดยานี่มีความแข็งแกร่งที่พิเศษมาก ฮ่าฮ่าฮ่า วิทยาลัยหยาน ตระกูลลี่ ลูกข้าระวังตัวด้วย เจ้าต้องทำให้ดีที่สุดนะ ไม่ต้องกังวลตาแก่ ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลย ข้ามีงานที่ต้องทำไว้พบกันใหม่ ตาแก่ อย่างน้อยก็หัดเชื่อใจลูกตัวเองให้มากกว่านี้หน่อย ผู้อาวุโสตระกูลชู ชูยู่หลง มหาวิทยาลัยหยานยินดีต้อนรับ ผู้อาวุโสจากมหาวิทยาลัยศิลปะการต่อสู้ วู่กวนยินดีต้อนรับ ทุกท่านยินดีต้อนรับ การประลองในครั้งนี้จะต้องสนุกแน่ มีแต่คนที่มีชื่อเสียงมาเข้าร่วม ทุกท่านโปรดมาทางนี้ สมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุมาถึงแล้ว สมาคมนักเล่นแร่แปรธาตุงั้นเหรอ ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหม ทำไมคนเหล่านี้ถึงได้สนใจมางานประลองเช่นนี้ได้ ข้าละสงสัยจริงๆ ทำไมตระกูลรี่ถึงได้เชิญพวกเขามา ข้ารี่เฉินให้ ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างสุดใจสำหรับการมาของพวกท่าน เจ้าไม่จำเป็นต้องทางการกับข้าหรอก อาจารย์ท่านจะพักผ่อนก่อนไหม ไม่ ข้ามาที่นี่เพื่อมาพบคนบางคน ข้าละสงสัยจริงๆว่าอาจารย์หลิวจะมาพบใคร จะต้องเป็นลี่หลิงแน่นอน ข้าได้ยินมาว่าอาจารย์หลิวยอมรับเขาในฐานะศิษย์แล้ว จะใช่ลี่หลิงจริงๆหรอ ฮะ อาจารย์หยางข้าหลิวอี้ซุยในที่สุดก็พบท่านแล้ว อะอาจารย์หยางไหน ข้าไม่ได้ฟังผิดไปใช่ไหม อาจารย์หลิวต้องการพบเจ้าหยางเฉินขี้แพ้คนนั้นอ่ะนะ นี่มันบ้าไปแล้ว อาจารย์หลิวท่านไม่จำเป็นต้องเรียกข้าว่าอาจารย์ก็ได้ ท่านแก่กว่าข้านะ นั่นมันจะทำลายชื่อเสียงของท่านเอา ท่านอย่ากล่าวอย่างนี้เลยอาจารย์หยาง ท่านเป็นคนที่ข้าคิดว่าเก่งที่สุด มันถูกต้องแล้วที่ข้าต้องเรียกท่านว่าอาจารย์ และท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับชื่อเสียงของข้าเลย ชิ ไอ้ขยะนั่นมันดึงดูดความสนใจมากเกินไปแล้ว ที่รักอย่าอารมณ์เสียสิคะ ขยะมันก็ยังเป็นขยะอยู่วันยังค่ำ ในไม่ช้ามันก็พ่ายแพ้แล้ว หมอลี่ไทยี่มาถึงแล้ว หมอรี่ไทยี่เหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับการประลองนี่กัน ทำไมหมอชื่อดังอย่างท่านถึงมาที่นี่ด้วย ท่านไม่ได้ยุ่งกับงานของท่านอยู่หรอ การประลองในครั้งนี้มันช่างดึงดูดจริงๆ ถึงได้มีคนสำคัญมากมายมาที่นี่ ข้ารี่เฉินให้รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ท่านหมอรี่ไทยี่มาที่งานประลองของตระกูลเราในวันนี้ ข้าจำได้ว่าข้าไม่ได้ส่งคำเชิญไปหาหมอรี่เลยนะ หรือว่าท่านจะมาที่นี่เพราะไอ้ขยะหยางเฉินนั่นไม่จริงใช่ไหม